เยี่ยมจริงๆ บดข้าวคั่วได้ละเอียดมากค่ะ เครื่องนี้ของพี่แมวติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ครัวคุณแมว ยู เค Meaw Smith Style at Home นะคะ วันนี้จะพามาทำข้าวคั่วนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาทำข้าวคั่วกันแล้วนะคะ นี่ก็คือข้าวเหนียวสารนะคะ หรือว่าเรียกว่าข้าวเหนียวก็แล้วกันนะคะ ข้าวเหนียวที่สะอาดนะคะ ถ้าเกิดใครข้าวเหนียวใครสกปรกก็ไปล้างน้ำสักรอบนึงก่อนเนาะ เพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกออกนะคะ พี่แมวเปิดไฟนะคะ เปิดไฟอ่อนค่ะนะ ค่อนข้างอ่อนนะคะ เราจะคั่วนะคะ ข้าวคั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ เทลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมา คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าข้าวเหนียวสารเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ หรืออ่อนๆเนาะ ก็คือว่าหมายถึงว่าข้าวเหนียวก็จะสุกนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆคั่วค่ะ ปริมาณข้าวเหนียวนี่พี่แมวใช้ถ้วยหนึ่งนะ ใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ ก็คั่วกระทะใหญ่แล้วกันนะคะ เพราะพี่แมวจะเก็บไว้ทานไม่ไม่ไม่มากนะ เวลาทำข้าวคั่ว ให้ใช้ทำข้าวคั่วใหม่ๆนะคะ ทำทีละน้อยดีกว่า จะเก็บไว้นานค่ะ จะไม่ค่อยหอมนะ เอาละพี่แมวจะคั่วไปจนกว่าเขาจะสุกนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูนะ ขอเวลาคั่วกันนะคะ จะทำลาบน้ำตกนะคะ เราก็ต้องมีข้าวคั่วนะคะ เป็นส่วนประกอบ ส่วนผสมอีกชนิดหนึ่งเนาะ งั้นเราก็ต้องทำข้าวคั่วก่อนค่ะ ทั้งสดทั้งใหม่ทั้งหอมนะคะ ใกล้เวลาแล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มเป็นสีน้ำตาล จะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง มาค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็เหลืองน้ำตาลได้ที่แล้วนะคะ สวยแล้วนะคะ สุกแล้ว พี่แมวก็จะปิดไฟเลยนะ เอาละ ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็จะทิ้งให้เขาเย็นค่ะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวพอเย็นแล้วเรากลับมาบดให้ละเอียดกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ นี่นะคะ โหลบดของพี่แมวจะเป็นอย่างนี้นะ พี่แมวก็จะใส่นะคะข้าวคั่วไปในนี่ก่อนในโถแก้วหรือโหลแก้วนี่นะคะ ตักไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา บดกันให้ละเอียดนะ หรือใครจะบดหยาบๆก็ได้เนาะแล้วแต่ชอบนะคะ ข้าวคั่วของพี่แมวนี่ก็เย็นแล้วนะ มาค่ะใส่โหลเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะมีขีดบอกด้วยนะว่าแม็กซิมัมใส่ได้แค่ไหนนะโหลตัวนี้จะดีมากเลยนะคะโหลแก้วตัวนี้ แล้วพี่แมวก็จะใส่ไปในเครื่องนี้นะคะปิดฝาไปเลยเพราะอันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะหมุนให้แน่นๆนะคะ เห็นไหมพอคว่ำกลับมาเขาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปบดกันค่ะนะคะ หมุนให้แน่นๆนะตัวนี้เขาก็จะมีล็อกอยู่นะ แม่ก็จะใส่ไปแบบนี้ กดลงไปเลยแล้วก็ล็อกเขาอย่างนี้นะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะมาบดกันดูนะคะ จะเปิดตัวนี้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมคะเปิดตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เปิดเครื่องเลยนะคะ เห็นไหมคะก็จะปั่นอย่างนี้นะแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าชอบหยาบหรือว่าละเอียดนะคะ นี่พี่แมวจะดูลักษณะก่อน เปิดแล้วก็หมุนบิดนะคะจะใช้ปานกลางหรืออ่อนก็ได้หรือต่ำก็ได้นะเพราะว่าขึ้นอยู่กับความละเอียดหรือความหยาบที่ต้องการนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดต้องการละเอียดก็ นานหน่อยค่ะ เอาได้แล้วพี่แมวต้องการความละเอียดแค่นี้เราก็เอาออกมาดูนะนี่เด้งออกมา แล้วก็มาดูได้นี่นะคะ ละเอียดแล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะนะคะเอาแล้วพี่แมวก็จะเอาออกเลยนะ เดี๋ยวขอลองหน่อยเผื่อจะมีเศษผงนะ อ่า นี่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าละเอียดยังไม่พอปั่นต่อได้นะคะแต่พี่แมวพอใจเท่านี้นะคะและตัวนี้จะดีอย่างนะ เดี๋ยวปาดตรงนี้ก่อน โหลที่เขาให้มานี่จะดีอย่างนะคะเขาจะมีฝาปิดเก็บไว้ให้เราเลย เราไม่ต้องไปใส่โหลอื่นเลยนะคะเราก็เก็บใส่โหลนี้ไว้ได้เลยเนี่ยไว้ใช้นะคะเอาละค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะข้าวคั่วค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอฝาก Kenwood Chef ตัวนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ตัวนี้จะดีมากเลยหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แมวจะให้ดูว่าของพี่แมวเนี่ยมีแบบไหนบ้างหนึ่งตัวนี้ แล้วก็มีอีกสองหัวตัวนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่อันนี้สำหรับบดพวกกาแฟหรือว่าพวกที่เขาเป็นของแห้งบดได้ ตัวนี้ก็จะสำหรับทำน้ำปั่นผลไม้นะคะ หรือว่าเครื่อง processor เครื่องผสมอาหารนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ ปิดฝานะคะ มีฝาปิดนะคะ ตัวนี้จะดีมาก นี่ แล้วด้านนี้นี่สี่อันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ตรงนี้จะเอาออกยังไง เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่นะคะ เขาจะมีที่ปลดล็อกตรงนี้นะ แล้วก็เปิดฝา นี่เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่เป็นช่อง อันนี้สำหรับทำไส้กรอกก็ได้นะคะ เราจะต่อท่อแล้วก็ใส่เอ่อมีไส้อ่อนลงไป แล้วเวลาเราบดเครื่องบดข้างบนตัวเนี้ยไส้เอ่อหมูเนี่ยเขาก็จะออกมาใส่ไส้กรอก หรือจะทำเป็นสปาเกตตี้ก็ได้ แต่ตัวนี้จะต้องซื้ออะไหล่เพิ่มหรือว่าหัวเพิ่มนะคะ เขาจะมีหัวแบบว่าเป็นหัวทำไส้กรอก หรือว่าหัวทำพาสต้าหรือสปาเกตตี้อะไรพวกนี้ทำช่องนี้ได้เลย เอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Kenwood ของพี่แมวไปแล้วค่ะ